หัวปลอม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  หัวปลอม
หัวต่อหัวต่อเขาครับ
หัวต่อหัวต่อเข้าได้เทียถูกกรณีครับ
ต่อหัวต่อเขาได้เสีย
หัวต่อหัวต่อเข้า ดำหัวพลือ ดำก้าวไป ดำก้าวไปดำมัดเข้าไปดำก้มดำก้ม ดำก้มดำก้ม
ไอ้แดงนี่ไป
แดงเกี้ยไป ดำมัดเข้ามา แดงเท้านะครับดำโซ่ดำโซ่ดำเกี้ยไป ดำแดงวิทไป
เฮ้ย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 
แดงหวบเลยแดงโจมเข้าไป
แดงไม่ได้นะ
ราคาอยู่ดำนะครับราคาอยู่ตัวตื่นราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
ทำต่อนะทำต่อนะทำต่อนะ
ราคาอยู่ดำแดงเดินตั้มเข้าไปแดงเดินเข้าไปแดงเดินหันเข้าไป แดงเดินหันเข้าไป
ตัวแดงนี่มีมาหน้ามาหลังนะครับมาหน้ามาหลังนะ ไอ้แดงดิ้นไปยัดปางไปครับ โอ้ยบักเข้าครับบักเข้าบักเข้าบักเข้ายัดปางเนี่ยแดงห้อยไปแดงห้อยไป
แดงห้อยครับแดงขึ้นห้อยครับ
ดำโคมแดงวิ่งไปแดงทอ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 
แดงโต้แดงโต้แดงโต้ แดงโต้แดงโต้
ไปแล้วไปแล้วสมาชิกไปแล้วไปแล้ว เข้าต่อนะเข้าต่อนะต่อ
ต่อว่าต่อก็ไม่ครับต่อว่าต่อก็ไม่ต่อไม้ต่อไม้
มาต่อไหม ยังมาต่อนะยังมาต่อนะยังมาต่อนะ
ต่อได้ไม่ต่อที่นะครับไม่ต่อที่ ต่อว่าต่อก็ไม่แล้วครับต่อว่าต่อก็ไม่แล้ว ต่อว่าต่อก็ไม่แล้วครับ ต่อว่าต่อก็ไม่แล้ว ต่อว่าต่อก็ไม่ครับ แดงเดินแดงเดินไส้มา แดงเดินไส้มา ก้าวลบเองนะครับก้าวลบเองไม่ต้องเจ็ดไม่ต้องเจ็ด แดงอัดไป แดงอัดไปดำอ้างเก่งเก่ง
ไอ้แดงท่อแดงท่อแดงท่อบอกไปบอกกลัวครับบอกกลัวครับสมาชิก
ท่อ ไม่พ้นนะครับไม่กลัว ไม่กลัววันนี้เราบอกว่าตรงไหน
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวครับไม่กลัวไม่กลัว
ดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำโค้ไปดำมิดมา
ดำกอดไป ดำกอดไปไม่กลัวนะครับอ้างเก่งเก่งยังดำเลยอ้างเก่งเก่งยังครับเราจิก
แดงอัดมา
จุนอ้างเก่งเก่งยัง
ไอ้ดำมิดไป
ไม่กลัวครับไม่กลัว
เฮ้ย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 แดงมาจะไหนแดงมาจะไหนเฮ้ย
แดงหวาบเรือ แดงหวาบเรือ
เฮ้ย
แดงหวาบเรือนะมาจิกแดงหวาบเรือ
ออกมาจากคอกันครับออกมาจากคอกันนะ
แดงหวาบเรือ แดงหวาบเรือแดงหวาบเรือแดงหวาบเรือ
ดำเกี่ยวไปเฮ้ยแดงนี่มา ดำกอดไว้ แดงกอดดำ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 วิดแดงวิดไปแดงท่อแดงท่อแดงท่อเออเอา
แดงต่อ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  ก้าวลบเรา
ไม่กลัวสมาชิกไม่กลัว
ก้าวลบเรา
เออไม่กลัวนะ
ไม่กลัว หนุ่ยไม่กลัวนะบอกหนุ่ยไม่กลัว
เอ้ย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 
ดับเวง แดงได้หมายเดียวแดงได้หมายเดียว
แดงได้มาเดียวเองครับแดงได้มาเดียวเองครับ
แดงได้หมายเดียวครับสมาชิก
ต้านบายูครับต้านบายูต้านบายูต้านบายู
แดงได้หมายเดียว แดงได้หมายเดียว
ขอครั้งนักนะตัวแดงนะ
น้ำริบอยตีก้าไล่ครับน้ำริบอยตีก้าข้างซ้ายของดำไล่ครับ ไม่น่าโอ้ไม่น่าโอ้ไม่น่าโอ้เจ็บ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 
นะเจ็บนะ
แดงโรจูมือแดงโรจูมือแดงชนะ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 
แดงชนะเลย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  3 นาที ฝ่ายแดงนี่ลายงามพยัคฆ์จงอางนะครับไอ้จงอาง ฝ่ายโขสอสันวยอดเดอะฟาร์มโคชน เป็นฝ่ายชนะครับ